ขอโทษหลายๆเด้อที่เห็นให้ทุกคนผิดหวังว่าได้มีเจตนาหรือใดๆทั้งสิ้นลองให้มันเงียบเบิ่งสักตั้งหนึ่งเรื่อง การสู่สู่คดอกคดีมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆมันไม่จบไม่สิ้นอืมสู่เงินไผแหละเสียเงินมนเสียเวลาไผแหละเสียเวลามนสะใจไผแหละสะใจพวกมันแม่นบ่ล่ะพี่น้อง เออแล้วใครล่ะเป็นคนที่ขึ้นโรงพักขึ้นศาลใครล่ะมนบ่าวเพชรน้องมานาสามคนใครมาอยู่เคียงข้างมนเวลามนเดือดร้อนไม่มีมีแต่กำลังใจสู้ๆน้องมนกำลังใจสู้อันนี้ก็ขอบพระคุณที่กำลังใจดีมากแต่ทุกคนก็ไม่ได้มาอยู่เคียงข้างมนไม่ได้มาจูงมือจูงมือมนเข่าลงพักนู่นนี่นั่นเออ ทุกคนให้กำลังใจมนได้ เออ โซเชียลมันเป็นดาบสองคมเด้อพี่น้อง อันนี้เรื่องจริง เออ เอาเลยน้องมนสู้ให้ถึงที่สุดน้องมนมนก็มนก็เข้าใจ อันนี้มนก็เข้าใจเออ เพราะว่าทุกคนอยากให้มนแบบโดนรังแกมามากอันนี้มนเข้าใจนะคะ เออ คือมนอยากไม่อยากยุ่งกับใครแล้วเพราะฉะนั้นก็อย่ามายุ่งกับกับมนส่วนใครอยากจะทำช่องด่ามนด่ามนไม่สนไอ้ตรงนั้นเพราะว่าเราห้ามปากใครไม่ได้อยู่แล้วแม่นบ่ล่ะอืม ตามนั่น เสียเวลาคือมนเสียเงินคือมนเสียเงินคือมนแต่ก็เสียเงินคือผู้ใหญ่ใจดีผู้คนที่ซอยซอยซอยเหลือมนหลายๆคนเยอะแยะ อืม